ไอ้ไอ้โหนกระแสน่ะที่ไม่ไปน่ะ มันเรื่องอะไรล่ะ คือมันเรื่องอะไร มันเรื่องพิมรี่พาย โดนลูกค้าร้องเรียนใช่ไหม ไปก็ไปนั่งกูอ้าวสวัสดีครับคุณพิมรี่พายครับฝั่งนี้คุณพิมรี่พาย สวัสดีค่ะพี่หนุ่มเอาฝั่งนี้ลูกค้าพิมรี่พายเอาแล้วกูจะไป ลูกค้าไม่ต้องพูดมาก ได้ไงอ่ะใช่ป่ะ กูก็ต้องแบบเอาลูกค้าขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ ไปทำอะไรเสียฟอร์ม เรียกกูทะเลาะกับลูกค้ามึงบ้าป่ะสติดีป่ะใครจะทะเลาะกับลูกค้าอีอียางนมนี่ไม่ค่อยติดหนึบเลยอ่ะ พี่อนุวัฒน์มันไม่ค่อยติดเลยดึงเข้าดึงออกบอก
นี่เพิ่งดูคลิปแม่ลีน่าเมื่อกี้นี้ บอกว่าเรื่องจ้างงานแม่ตั๊กโชครถแห่ก็ไป คนนั้นไปคนนี้ไป ต้องบอกว่าโชครถแห่ไม่เคยรับงานจ้างของแม่ตั๊กนะคะ นี่เป็นผู้จัดการมาตลอดรับทั้งงานร้องเพลงทั้งงานอะไรก็แล้วแต่ทุกสิ่ง everything จริงอะเบล ตั้งแต่ยังไม่หย่ากันจนหย่ากัน กูมั่นใจมากโชคไม่เคยไปงานนี้ค่ะ แม่อย่าดึงเข้าไปเกี่ยวนะคะ จะโยงใครก็โยงไปเลย แต่ว่าโชครถแห่ไม่เคยไปงานจ้างค่ะ เอาใหม่แม่
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ